สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับ ยังเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่าน แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการประเมินครั้งล่าสุดนั้นเหรียญปีพศนี้พุ่งขึ้นไปถึงที่ไหนแล้วครับท่านจะสูงเท่าไหร่แล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน ฟังไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับจะได้รู้ครับท่าน ถ้าเราจะเก็บเหรียญเราจะเก็บแบบไหนราคา จะมายังไง ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่จะเก็บอีนุงตุงนางนั้นมันก็ไม่ไหวนะครับท่านถ้าจะเก็บเป็นความสุขทางใจก็โอเคครับ แต่ถ้าหวังที่จะเก็งกำไรในวันข้างหน้า ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน เข้าใจตามนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้ครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย รัชกาลที่เก้าต้องเก้าเหรียญครับรัชกาลที่สิบต้องสิบเหรียญครับนับดูเองก็ได้ครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เหมือนเดิมครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านของเหรียญนี้ครับท่านบรมรูปของพระองค์ท่านครับนี่ครับ ก็มีรอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดาครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับท่านดูดีๆนะครับโอเคนะครับสวยงามเหมือนกันครับ มาดูกรอบเฟืองครับกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย นี่ครับ แต่ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรเหรียญนี้เก็บ สะสมได้สบายๆเลยครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่คมชัดแจ๋วมากครับสำหรับขอบเฟืองนะครับเนี่ยไม่สึกหรออะไรมากมายเลยครับจริงอยู่ ผ่านการใช้มันอย่างยับเยินครับ ถูกอะไรมามั่งก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ายังมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับสวยงามกว่ากันนะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย เห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับอย่างกระเบื้องนี้นะครับชัดเจนมากครับกระเบื้องครับ ประเทศไทยครับด้านหลังครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่านสองห้าสี่สี่นะครับ ผลิตนานเหมือนกันนะครับท่านสำหรับปีพศนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูครับกระเบื้องกระเบื้องครับนี่ครับเบื้องครับตั้งแต่ตัวบาทนี่ครับบอไม้สระอาสทหารแล้วก็ไล่ขึ้นมานี่ครับหน้าประตูวัดนี่ครับ กระเบื้องสวยงามมากนะครับเห็นชัดเจนมากเลยครับดูสิครับเนี่ยโอเคมากนะครับแบบนี้ก็ สวยงามจริงๆครับคมชัดเจ๋วมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับ ปีพศนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่านน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมเองนะครับ จำนวนการผลิตเหรอครับปีสองห้าสี่สี่นี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี ของข้อมูลเก่า ที่เขาให้มานะครับข้อมูลเก่านะครับตอนนี้ลบทิ้งเรียบร้อยแล้วครับท่าน ตกอยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านเพราะว่าผลิตเยอะครับเจ็ดสิบหกล้านนะครับท่าน เจ็ดสิบหกล้านเนี่ย ได้เจ็ดสิบบาทเนี่ยคือถือว่าหรูแล้วนะครับเนี่ยเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี ของข้อมูลเก่านะครับ แต่ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมาอีกสามสิบบาทครับท่าน กลายเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่สี่เนี่ย พุ่งขึ้นมาไม่เยอะครับแค่สามสิบบาทเองนะครับท่าน เป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยปัจจุบันนี้ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน ส่วนผ่านการใช้แล้วไม่เท่าไหร่ครับตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาท ถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน จะสี่สิบห้าก็ไม่ได้เนาะแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับ ถ้าท่านมีอยู่นะครับอนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนรวยนะครับ